สวัสดีครับ ผมชื่อปกป้อง มัคคุเทศก์เยาวชนพลังดี วันนี้ผมจะพาเยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์ หลวงปู่ปัญญา นันทภิกขุ วัดชลประทาน รังสฤษฎิ์ จังหวัดนนทบุรีครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นดินแดนอัศจรรย์แห่งธรรม ที่สวยสดงดงาม ภาพตามผนัง เป็นการตามรอยพระศาสดาครับ เรามารู้จักชีวประวัติหลวงปู่ปัญญานันทภิกขุกันครับ เส้นทางชีวิต หลวงปู่ปัญญานันทภิกขุ ห้องนี้ได้เล่าเรื่องราวประวัติ และเหตุการณ์สำคัญในช่วงชีวิตของหลวงปู่ตั้งแต่เกิดที่จังหวัดพัทลุง ผ่านชีวิตวัยเด็ก ต่างจังหวัดมากมาย จากเด็กชายชาวนาสู่ปูชนียบุคคล หลวงปู่มีหลักธรรมคำสอนเผยแผ่ธรรมสู่ชาวโลกมากมาย ซึ่งการให้ธรรมเพื่อสันติภาพ หลวงปู่พุทธทาสยกให้หลวงปู่ปัญญานันทภิกขุ เป็นแม่ทัพแห่งโลก เรื่องราวของท่าน ผ่านการเขียนเป็นหนังสือการ์ตูนทำให้น่าอ่านน่าสนใจมากครับ